อ่าสวัสดีครับผมหมอท็อปนะครับก็วันนี้ครับจะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องการรักษาหรือทางรอดนะครับเมื่อท่านมีภาวะไตวายระยะสุดท้ายนั่นเองนะครับคือต้องบอกเงี้ยว่าถ้าเราไม่มีไตเนี่ยนะฮะโอกาสที่เราจะเสียชีวิตนะครับสูงมากๆเพราะว่าไตเนี่ยทำหน้าที่หลายๆอย่างใน episode ก่อนๆเนี่ยผมจะได้เล่าให้ฟังแล้วว่าไตมีหน้าที่เยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่นขับของเสียออกจากร่างกายนะครับขับน้ำออกจากร่างกายถ้าท่านขับน้ำออกจากร่างกายไม่ได้ท่านหัวใจวายเสียชีวิตนะครับถ้าท่านขับของเสียออกจากร่างกายไม่ได้ของเสียกระตุ้นให้หัวใจเต้นผิดจังหวะอาจทำให้ช็อกได้เสียชีวิตได้นะครับเกลือแร่ต่างๆผิดไปแบบนี้เสียชีวิตได้ เกลือแร่หรือว่าแร่ธาตุต่างๆทำให้กับสมองเบลอได้นะครับแบบนี้ก็เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจึงจะต้องมีทางรอดและบอกเลยว่าปัจจุบันเนี่ยทางรอดเนี่ยถือว่าพัฒนามากๆผู้ป่วยที่มีภาวะไตวายเรื้อรังนะครับจนจะต้องใช้เรียกว่าการบำบัดทดแทนทางไตเนี่ยนะฮะ สามารถมีชีวิตรอดหลายสิบปีเลยสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบนะครับก็เคยเห็นมานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าท่านจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาเมื่อมีภาวะไตวายระยะสุดท้ายก็อย่าพึ่งหมดหวังอย่าพึ่งท้อแท้ไปครับสู้ๆครับอ่าผมจะมาบอกวิธีรอดสามทางนะครับวิธีรักษาสามทางแล้วกันมีอะไรบ้างนะครับเมื่อท่านมีภาวะไตวายเรื้อรังจนต้องรับการรักษาหรือบำบัดทดแทนทางไตนะครับอย่างแรกนั่นก็คือการฟอกเลือดนั่นเองครับหรือว่าเขาเรียกภาษาอังกฤษว่า hemodialysis นะครับด้วย ปัญหาคือว่า เลือดของเรามันจะสกปรกถูกต้องไหมครับเพราะว่าไตเราขับสิ่งสกปรกออกจากเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยดูดเลือดมาเข้าเครื่องฟอกเหมือนซักผ้าเอาให้สะอาดเลย เอาสารพิษทิ้งไปเอาน้ำส่วนเกินทิ้งไปแล้วเอาเลือดที่ดีเข้าร่างกายเราแบบนี้ก็จะเป็นทางรอดชนิดที่หนึ่งครับซึ่งเรียกว่าการฟอกไตทางเส้นเลือดนั่นเองครับซึ่งถามว่าวิธีการฟอกไตทางเส้นเลือดมีอะไรบ้างก็อาจจะมีใส่สายบริเวณคอนะครับแบบเร่งด่วนหรือแบบกึ่งถาวรหรือว่าการผ่าตัดทำเส้นต่างๆเพื่อใช้ดูดเลือดมานะครับแล้วก็เอาเข้าเครื่องฟอกพอฟอกเสร็จเอาเลือดกลับเข้าตัวเรานะครับนี่ก็คือการฟอกเลือดนั่นเองนะครับซึ่งสัปดาห์หนึ่งเนี่ยก็ต้องใช้การใช้เวลาการฟอกเนี่ยประมาณครั้งละสี่ชั่วโมงสัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะครับเฉลี่ยก็คือประมาณสามครั้งนั่นเองนะครับ โอเคครับมาต่อกันที่วิธีที่สองนะครับวิธีที่สองนั้นก็คือการนะครับล้างไตผ่านผนังช่องท้องภาษาอังกฤษเรียกว่า peritoneal dialysis หรือ พี ดี นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการนะฮะใส่สายเข้าไปที่หน้าท้องเรานะครับ ปลายสายจะอยู่ในช่องท้อง เราก็จะใส่น้ำล้างไตน้ำยาล้างไตเนี่ยผ่านเข้าไปทางสายนี้นะฮะห้อยไว้ที่สูงๆแล้วก็น้ำก็จะไหลเข้าไปในท้องท้องเราก็จะป่องค้างไว้สัก สี่ห้า ชั่วโมงนะครับแล้วก็ปล่อยน้ำทิ้งน้ำตัวนี้นี่จะไปดูดสารพิษผ่านจากเยื่อบุผนังในช่องท้องของเรานะฮะก็อย่างนี้เขาเรียกหนึ่งครั้ง ทำวันหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่ถึงห้า ครั้งนะครับทำทุกวันนะครับแบบนี้เราก็จะไม่มีสารพิษกับน้ำส่วนเกินในร่างกายนั่นเองครับอันนี้ก็เรียกว่าการล้างไตทางช่องท้องนั่นเองครับผมและมาดูทางรอดทางที่สามนั่นก็คือการเปลี่ยนไตหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า kidney transplantation นั่นเองนะครับการเปลี่ยนไต ซึ่งการเปลี่ยนไตในปัจจุบันเนี่ยก็ถือว่ามีการทำบ่อยมากขึ้นนะครับเพราะว่ามีคุณหมอที่จบมาเฉพาะทางทางนี้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีผู้ใจดีผู้ใจบุญนะครับเขาบริจาคไตให้เมื่อเขาเสียชีวิตไปแล้วก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับก็ทำให้ต่อชีวิตคนไข้ได้เยอะมากๆในปัจจุบันนะครับซึ่งทางเลือกนี้ก็จะมีการบริจาคทั้งผู้ที่เสียชีวิตแล้วกับผู้ที่ยังไม่เสียชีวิตนะฮะถ้าผู้ที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาผลเลือดมาตรวจว่าตรงกับเลือดของท่านกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าตรงสูงสุดเลยนะครับเข้ากันได้มากที่สุดท่านก็จะได้คิวก่อนนะครับก็มีความเสมอภาคเท่าเทียมฮะต้องไปต่อคิวนะฮะจะรวยจะจนก็ต่อคิวเหมือนกันนะครับ อันต่อมาเนี่ยก็คือบริจาคโดยผู้ป่วยที่มีชีวิตเอ่อคนที่มีชีวิตอยู่เช่นเป็นสามีภรรยาเป็นลูกสายตรงนะครับแต่งงานมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็บริจาคให้ได้ซึ่งวันหลังผมจะมาลงรายละเอียดให้แล้วกันและนี่ก็คือสามทางรอดเมื่อท่านมีภาวะไตวายเรื้อรังจนต้องบำบัดทดแทนทางไตนั่นเองครับก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดีครับสวัสดีบ๊ายบาย